สวัสดีค่ะ งานในวันเสาร์และวันอาทิตย์ของเรานะคะ เป็นลูกสาวบ้านนี้ต้องทำอะไรบ้าง นอกจากห่อฝรั่งไปแล้ว ขออภัยถ้าเสียงแหบ เราก็จะต้องตัดกิ่งฝรั่งนะคะ เผอิญน้องเอาเลื่อยไฟฟ้ามาทิ้งไว้ให้ เราก็กิ่งฝรั่งมาแลดู ทำให้โซนนี้ของบ้านเรากลายเป็นป่าอเมซอนนะ ดิบและชื้นมากจ้ะ ตัดมันสิจ๊ะ ตัดมันไปเลยจ้ะ อันนี้ตัดเมื่อวันเสาร์ตอนบ่ายนะคะ เราก็ตัดมันไป ตัดกันไปแบบสนุกสนานเฮฮา ตอนตัดนี่สนุกมากเลยจ้า กิ่งไหนเกะกะตัด กิ่งไหนเกะกะตัด ตอนลากเก็บนี้บอกเลย เมื่อยแขนโคตร ก็สนุกเนาะ ตอนตัดอะ มันสะใจอะ มันสะใจชีวิตอะ แกเป็นหนามตำใจฉันมันนานมากแล้วโซนเนี้ย ยุงแบบว่าเยอะมากค่ะ ยุงเยอะโคตร จุดยากันยุงทีนี่คือแบบเหมือนรมควันตัวเองอะ บอกเลยนะจ๊ะ ตัดจ้า ตรงไหนห่อไม่ถึงตัดทิ้ง ตัดทิ้ง เก็บไว้กินต้นละ 20-30 ลูกพอจ้า แล้วก็แมลงวันทองมันเยอะนะคะ ถ้าเราห่อไม่ทันเราก็ไม่คิดว่าจะไปกินมันหรอกค่ะ ปล่อยไว้ให้อีหนอนลูกแมลงวันทองมันกินแทนนะคะ มันก็เล็งก่อนจ้า เล็งก่อน เอาอันไหนดีเนาะ เดี๋ยวไปตัดโดนลูกส้มโอของพ่อแล้วพ่อจะยั่วนะคะ ส้มโอที่ประคบประหงม <coughs> ช่วงนี้ก็เสียงยังไม่ค่อยหายแหบนะคะ เพิ่งหายมาจากโควิดได้สัก3อาทิตย์ แล้วเสียงมันก็ยังแหบอยู่เนาะ ถ้าเวลาอากาศมันอันนี้ก็เสียงจะไม่ค่อยดีอะ ไปคลิปต่อไปจ้ะ อันนี้ก็เป็นอันที่เราตัดไปเมื่อวันเสาร์นะคะ นอกจากจะยืนตัดข้างล่างแล้ว เผอิญตัวสูงเกินค่ะ บันไดอยู่สิจ๊ะ บันได2เมตรกว่าปีนขึ้นไป ตัดมันข้างบน จับยังไงดีให้มันถนัด ความเตี้ยไม่เข้าใครออกใครนะจ๊ะ คือฝรั่งอ่ะ มันก็สูงเกิน สูงเกินจนเราขี้เกียจแบบ เอาบันไดมามุดแล้วก็ขึ้นไปห่อถึงข้างบน ไม่โอเค ถ้ามันลำบากมาก ฉันก็ตัดให้มันต่ำๆนี่แหละ อันนี้ตัดไปแล้วนะคะ รอบหนึ่งนะ ตอนช่วงปลายฝนปีที่แล้วเนาะ ตัดกุดด้วยจ้ะ กุดแบบกุดไปจ้ะ แล้วก็แบบ เธอก็มากลายเป็นป่าอเมซอนให้ฉันอีกรอบหนึ่ง ปีหนึ่งฉันต้องตัดเธอ2ครั้งเลยเหรอ ฉันจะบ้านะ มันเสียแรงตรงนี้แหละค่ะ ตรงที่ต้องดึงมันลงมาค่ะ แล้วก็ต้องลากมันไปสุ่มไว้ค่ะ อีกสักพักจะหาเครื่องบดใบไม้แล้วก็กิ่งไม้เล็กมาแล้วค่ะ สู้ๆจ้ะ ไม่ใส่หมวกไม่ได้นะจ๊ะ ขี้เลื่อยไม้ลงหัวเต็มเลย วันนี้โดนแล้ว ตัดมันจ้ะ ตัดเท่าที่ใจอยากจะตัด ตรงไหนไม่ได้ห่อก็ตัดมันลงมา เดี๋ยวมันก็แตกใหม่ มันไม่ยอมตายหรอกค่ะ ขนาดรอบที่แล้วตัดขุดมันยังแตกมาได้ขนาดนี้ สู้ๆค่ะ ต่อไปเราก็จะกลายเป็นคลิปของวันนี้แล้วนะคะ เผอิญเมื่อวานเนาะ นี่ค่ะ จุดยากันยุงกันก่อนนะคะ ขาดไม่ได้เลยจ้ะ ยากันยุงจ้ะ วันหนึ่งใช้วันละ2ขวดเลยนะคะ นี่โล่งแล้วเห็นไหม จากที่เมื่อวานมันอันนี้ แล้วเราก็ตัดต้นสะเดาได้แค่นี้ค่ะ เราไม่ไหวค่ะ สูงเท่าบ้าน2ชั้นละจ้ะ ฉันเอาเธอลงไม่ได้เพราะว่ามันติดสายไฟนะคะ เราตัดได้แค่3ตอ เราเหลือตอใหญ่อีก1ตอจ้ะ สูงมาก แล้วเราผูกเชือกไว้ตรงนั้นน่ะ แล้วเราก็เรียกแม่มาว่าแม่มาคอยดึงเชือกให้หน่อย รู้ไหมแม่พูดไง แม่พูดว่าลูกทำไมผูกเชือกต่ำจัง เราก็เลยบอก แม่ก็ดูตัวลูกสิ สูงขนาดไหนมันได้แค่นั้นจริงๆเนี่ย มันติด จริงๆตอนนั้นก็ติดสายไฟนะ เกือบโดนพ่อด่า เพราะว่าตัดแล้วเรียกพ่อเอาเชือกมาให้ <laughs> คือมันจะล้มแล้วเราค่อยเอาเชือกมา ตรงนั้นก็โล่งแล้วค่ะ ฝรั่งหมั่นไส้จ้ะ แล้วก็จะเก็บตรงนั้นของฝรั่งออกไปอีกนะคะ อีต้นนี้ก็จะไม่รอดค่ะ ฉันจะตัดมันหมดเลยจ้ะ มันสูงเท่ากับ3เท่าของตัวดิฉันแล้วนะคะ ไม่ไหวค่ะ มันทำให้ยุงเยอะจริงๆค่ะ ถ้าที่ตรงไหนที่มันชื้นๆเนี่ย นั่นสิจ้ะ ดูสิจ้ะ ไปดูจ้ะ ต้นนี้ที่เราตัดไปแบบโกรนๆเลยนะคะ จริงๆปีที่แล้วตัดโกรน รอบที่แล้วตัดโกรนกว่านี้นะ แต่เธอก็แตกมาได้อะ เธอสามารถอะ เนี่ยจ้ะ โกรนๆไปเลยจ้ะ สบายจ้ะ ให้แสงส่องถึงจ้ะ ชอบจ้ะ พื้นไม่ต้องชื้นมากจ้ะ ไม่ไหวจ้ะแฉะ เดี๋ยวไอ้นี่ก็จะโดนหั่นนะคะ โดนหั่น โดนหั่นเนี่ย อีที่ชี้ๆเนี่ย หั่นมันหมดเลยจ้ะ แต่ต้องหั่นมันทีละกิ่งนะ ไม่งั้นมันหนักค่ะ ลากไม่ไหวค่ะ ต้นนี้น่าจะประมาณจะ10ปีแล้วมั้ง 8-9 ปีแล้วค่ะ อันนี้เป็นกองปุ๋ยของเรานะคะ อันนี้คือกองที่2คือปีครึ่ง ถ้าหมดฝนนี้ก็2ปีแล้วค่ะ เราทำไว้ช่วงฤดูห้ามเผานะคะ เราก็จะกวาดใบไม้บ้านเรามาสุ่มอยู่ตรงนี้ค่ะ แล้วก็ใส่ขี้แมว ใส่พวกเศษอาหารเนาะ อันนี้จะเป็นกองแรก กองนี้ประมาณ2ปีกว่าแล้วค่ะ หมดสิ้นปีนี้ก็จะ3ปีละ เอาออกมาใช้ได้แล้วนะกองเนี้ย มันก็ใบไม้มันก็จะเปื่อยจะยุ่ยแล้วมันก็จะกลายเป็นดินสีดำๆค่ะ อันนี้กาแฟที่เอามาฝากใครเลี้ยง ฝากต้นฝรั่งเลี้ยงดูน้อง น้องโตแล้วนะ มาจากอันนี้คืองานของวันนี้นะจ๊ะ เฮ้ย เหนื่อยจ้ะ จะไหวไหมเนาะ เนี่ยจ้ะ ก็ได้กุดแค่นี้ไปละจ้ะ ตามที่ถ่ายคลิปนะจ๊ะ อันนี้ถ่ายรูปไว้ แล้วเดี๋ยวก็ไปดูว่าพื้นที่มันโล่งขนาดไหนแล้วนะจ๊ะ แสงแดดส่องถึงค่ะ ยิปปี้ค่ะ ชโยโหคิวดีใจ อันนั้นนะคะ คือตรงกอกล้วยที่เราเอากิ่งฝรั่งไปส่งไว้จ้า ตอนนี้คือเยอะกว่านั้นอีกค่ะ เพราะเราตัดเพิ่ม นั่งพักจ้ะ เหงื่อออกยังกะน้ำตกจ้า ร้อนมากจ้า สุดท้ายนี้นะคะ ก็ไม่มีอะไรจ้ะ ช่วงบ่ายตัดไม้เสร็จปุ๊บขึ้นมาสลบตั้งแต่เที่ยงถึงบ่ายโมง สลบแบบสลบไปเลย ขอบคุณค่ะ